สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม SketchUp สองพันยี่สิบ ในส่วนของบทที่ สี่ นะครับก็เห็น ตามนี้แหละหัวข้อมีแค่นี้นะฮะ แต่ว่ารายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เนื่องจากว่าจะให้น้องๆได้ดูรูปแบบการการฝึกสร้างแบบฝึกหัด แล้วก็ลองทำตามดู อย่างในส่วนของตอน บทที่ผ่านมา ผมจะทำเป็นแบบฝึกหัดไว้ให้นะฮะเป็นแบบฝึกหัดน้องๆก็ลองฝึกกัน แต่ตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นมันจะดู advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะลองสร้างแบบฝึกหัดเอง ลองปรับแต่งเองนี่อะไรประมาณนี้นะฮะหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือการใช้งานคำสั่ง trim นะครับ trim คล้ายๆกันในส่วนของ AutoCAD แต่หลักการจะต่างกันนะครับสองเป็นคำสั่ง slice หรือว่า split นี่แหละนะ มันก็คือการตัดเฉือนชิ้นงาน แต่ลักษณะการตัดเฉือนเนี่ยไม่ได้กำหนดเองนะ เป็นลักษณะอัตโนมัติ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ สี่จุดสาม เป็นการใส่ลวดลายใน สาม ดี ทำไมต้องเป็นประเด็นในการใส่ลวดลายในโหมดของ สาม ดี อันนี้นะฮะมันจะมีผลต่อการปรับแต่งทิศทางของลวดลายได้ด้วย นะครับผมมันจะมีคำว่า texture ขึ้นมาให้เราปรับแต่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับการวางแผนก่อน นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของหัวข้อ สาม ดี คือบทที่ สี่ เนี่ยเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการแก้ไขวัตถุ สาม ดี นะครับผม สี่จุดสี่ เนาะ อันนี้ก็เป็นการปรับทิศทางนะครับผม แล้วก็ สี่จุดห้า เป็นการนำภาพเข้ามาใส่ แล้วก็ขยาย ลองดูนะครับแบบฝึกหัดที่เราจะพูดถึงก็คืออย่างเช่น guideline ก่อนนะ การใส่ material เข้าไปแล้วเนี่ย แต่เราไม่ต้องไม่ต้องการไม่ต้องการลายในทิศทางนี้จะปรับอย่างไร ในกรณีของ สาม ดี เนี่ยนะฮะ มันไม่มีมันไม่มีคำว่า texture ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเราจะแก้ไขอย่างไร สอง ในกรณีของภาพแบบนี้นะฮะที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วเรากลับเข้าไปแก้ไขจะกลับเข้าไปแก้ไขเขาเนี่ยทำไมมันถึงไม่สามารถแก้ไขได้ตามที่เราต้องการ อันนี้จะต้องคำนึงถึงอะไรนะครับ ในการใส่รูปแบบภาพเข้าไป นะครับ แล้วก็อื่นๆด้วยนะการสร้างโดมขึ้นมาตัด ทำไมตัด เอามาสร้างในลักษณะของชิ้นงาน สาม ดี แล้วตัดได้ แต่ทำไมเส้นที่สร้างจาก freehand ถึงตัดไม่ได้นะครับผม อันนี้มันจะเกิดคำถามกับน้องๆหลายๆท่านเนาะ มา เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละข้อกันก่อนดีกว่า เริ่มต้นจากนะครับ เริ่มต้นจากผมจะให้น้องๆดู step แรกก่อน นี่เนี่ย อันนี้คือการใช้งานคำสั่ง trim นะครับ การใช้งานคำสั่ง trim ปกติชิ้นงาน สอง ชิ้นงานเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา ถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะไหน ง่ายๆเลยนะครับ จะให้น้องๆลองดูก่อน ลองฝึกสร้างกันนะครับ หัวข้อแรกเนาะ อันนี้คือการใช้งานคำสั่ง trim นะครับผม ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วสร้างเป็น solid เลย การสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นแล้วก็สร้างเป็น solid เลยเนี่ยนะครับทำได้โดยการใช้งานคำสั่งพื้นฐานที่เราเรียนกันมาได้แหละ จะอยู่ในโหมดของอ่า rectangle คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมาจากนั้นกดปุ่มลูกศรทางด้านซ้าย หรือขวาเพื่อกำหนดรูปแบบนะฮะ การกำหนดรูปแบบอย่างเช่นกดลูกศรทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็คือการหมุนรอบแกน y นะฮะ กดลูกศรทางด้านขวาคือการหมุนรอบ อ่า แกน x นะครับ ลูกศรขึ้นบนก็คือหมุนรอบแกน z นะ x y z นั่นแหละอ่ะผมเลือกที่หมุนรอบแกน y ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งก็เลื่อนเมาส์ขึ้นมานะครับ ทดลองสร้าง ขนาดสี่เหลี่ยมนะครับ ผมใช้จุดแปดนะครับ ตามด้วยคอมมานะคอมมาสอง enter ไปก็จะได้สี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ ในการเลือกชิ้นงานนะฮะส่วนใหญ่เราจะถนัดคุมแบบนี้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Make Group แต่โดยปกติถ้ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถคุมแบบนี้ได้ มันอาจจะติดชิ้นงานตัวอื่น เลื่อนเมาส์เข้ามานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ นี่ฮะ ดับเบิลคลิกค่อนข้างเร็วนิดนึง โปรแกรมมันจะทำการเลือกเส้นขอบพวก edge พวกอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ จากนั้นคลิกขวาแล้วไปที่ Make Group จากนั้นคลิกขวาแล้วไปที่ Edit Group เพื่อสร้างให้เป็น Solid ก็ใส่ความหนาเข้าไปอย่างเช่นจุดหนึ่งนี่นะฮะ คลิกขวาข้างนอก เราก็จะได้ Solid ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับผมประมาณนี้อ่ะทีนี้จะลองสร้าง Solid ขึ้นมาอีกสักหนึ่งชิ้นเอามาตัดเฉือน เหมือนเดิมครับ ผมก็เลือกใช้ตัว ผมจะใช้เป็น สอง ดี สอง point นะลักษณะของ สอง point ก็คลิกไปที่ตัวงานตัวนี้นะครับนี่ฮะนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นี่นะครับนี่ฮะดึงขึ้นมาน้องๆต้องการจะดึงในทิศทางไหน คือลักษณะของการตั้งก็เหมือนกันอ่ะคือตั้งในทิศทาง อันนี้ก็จะตั้งไปในทิศทางสองทิศทางก็คือออกมาลักษณะนี้นี่ครับต้องการตั้งไปในทิศทางไหนอ่ะส่วนตั้งขึ้นมาในทิศทางนี้นี่นะครับตั้งขึ้นมาในทิศทางนี้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะได้ส่วนของวงกลมแบบนี้ สร้างเป็น solid เลยนะครับ ก็ไปที่คำสั่ง line เนี่ยนะฮะ line ธรรมดาเนี่ยนะครับ ต่อเลยจำเข้ามา มันก็จะสร้างเป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับไปที่ selection แต่มันคลิกเข้าไป คลิกขวา make group คลิกขวา edit group นะครับ แล้วก็สร้างให้มีความหนาจุดหนึ่ง enter ไป คลิกขวาข้างนอก ตอนนี้จะได้เป็นชิ้นงาน solid ขึ้นมา สอง ตัว ก็เอาไว้ในกรณีของการตัดเฉือนชิ้นงานการสร้างอื่นๆ อ่ะทีนี้เรามาดูทิศทางกัน จะให้น้องๆดูก่อนนะฮะ การตัดเฉือน การตัดเฉือนชิ้นงานในลักษณะเหมือนกับการ การ อ่า อ่า trim นะ มันจะมี trim มีการตัดแบบนี้นะฮะ สองอย่างแบบนี้นะฮะ อ่ะ ในส่วนของการ trim ก่อน ผมไปที่คำสั่งนี้นะครับ ถ้าผมเลื่อนเมาส์ลงมา นะ ผมเลื่อนเมาส์ลงมาแบบนี้นะ ผม ผมไปที่คำสั่ง move นะ โดยปกติไอตัว move ที่ผมขออธิบายนิดนึง ง่ายที่สุดคือการคลิกที่ชิ้นงานก่อน แล้วไปเลือกว่าจะทำอะไรกับเขา นะครับ แล้วคลิกที่จุดนี้ เลื่อนเมาส์ลงมาที่แบบนี้นะฮะ ดูนะครับ อันนี้คือ คือกรณี กรณี move เนี่ย มันจะติดชิ้นงานในลักษณะนี้ลงมา ถ้าสมมติว่าเราย้ายออกมาแบบนี้ ดูนะฮะ นี่ฮะ ตัวงานเนี่ย มัน มัน มันจะมีผล น้องๆลองดูเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะมี มันจะมีเหมือนกับตัวงานพวกนี้นะฮะ มันจะมีจุดแท็ก มันจะหาจุดแท็กไม่ตรงหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ต้องระวังนิดนึงอ่ะสมมติว่าผมกด Escape ไปก่อน ตัวงานที่ผมต้องการจะ move คือจุดนี้นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จุดที่เลือกคือจุดนี้ แล้วพอ พอเราเลื่อนลงมาอย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะ แนว แนวมันจะหนีออกไป แนวมันจะหนีออกไปนะครับ พอมาถึงจุดที่มันควรจะวางมันเกิดมันเหมือนกับ error เห็นไหมฮะ วิธีการแก้ไขนะ จริงๆ วิธีการแก้ไขโดย โดยปกติเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราเลือกทิศทาง ลูกศรเข้ามา กดลูกศรก็คือ อ่ะผมอธิบายก็คือในส่วนของทิศทางใช่ไหมฮะ ก็คือ x y z นี่แหละกดเขาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปในทิศทางที่เราต้องการ เช่น ไปด้านนี้ก็ออกไปแบบนี้ มาทิศทางนี้ก็ออกไปแบบนี้ มันจะทำการล็อกนะครับ มันจะทำการล็อก อ่ะผมวางที่ตรงตำแหน่งนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือง่ายๆนะฮะ การใช้งาน คือปุ่มลูกศร นะครับผม โอเค ผม ผมขยับเขาลงมา ตอนนี้ชิ้นงาน Solid ซ้อนทับกันอยู่ สอง ชิ้น ผมจะใช้คำสั่ง trim ก่อน คลิกที่คำสั่ง trim นะฮะ โปรแกรมจะทำการเลือกชิ้นที่หนึ่งเป็นเป็นตัวหลัก นะครับสมมติผมคลิกไปชิ้นที่หนึ่ง เลื่อนเมาส์มาโปรแกรมจะขึ้นเป็นชิ้นที่สองคลิกขวาหายเลย นะครับ เนื่องจากว่าไอชิ้นไอชิ้นใหญ่เนี่ยเป็นชิ้นหลักชิ้นที่สองเนี่ยมันถูกทับซ้อนกันอยู่ภายในโปรแกรมโปรแกรมมันเหมือนกับหาเส้น นะครับ ไม่เจอก็ตัดทิ้งไปเลยนะฮะก็คือชิ้นพูดง่ายๆก็คือแทบไม่มีประโยชน์อ่ะลองดูใหม่นะฮะ Control Z กลับ คราวนี้ นะครับผมเลือกชิ้นที่หนึ่งก่อน อ่ะผมเลือกวงกลมตัวนี้ก่อนที่หนึ่งแล้วมาเลือกชิ้นที่สอง เขาจะใช้ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวตัดชิ้นที่สอง เมื่อกี้ใช้ชิ้นที่สองเป็นตัวตัดชิ้นที่หนึ่ง นะฮะ คราวนี้พอไปที่ชิ้นงานตัวนี้นี่นะครับ แล้วผมมูฟออกไป เห็นไหมฮะ จะกลายเป็นแบบนี้ ส่วนที่ตัดก็คือส่วนนี้ นี่ครับ จะไล่ตัดตรงส่วนนี้ออก นะครับ อันนี้คือ trim step ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ Ctrl Z ใหม่ มาดู step ที่สอง นะครับ อ่ะ ผมไม่ trim นะ อันนี้คือชิ้นงาน ผมคลิกขวา ผมคลิกไปที่ชิ้นงานตัวนี้ แล้วก็คลิกขวาไปที่ขยับใหม่ ผมให้ทิศทางตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ อ่ะ ทิศทาง ทิศทางของเขาก็จะอยู่ในทิศทางนี้ นี่นะครับ ทีนี้ลองดู trim ใหม่ ผมใช้ตัวที่หนึ่งเป็นตัวตั้ง ตัวที่สองนี่ฮะ ดูนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เฉือนชิ้นงานตัวนี้ออกมาเป็นแบบนี้ นะคำสั่ง trim นอกเหนือจากสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของรอยตัด หรือว่ารูปแบบก็ต้องคำนึงถึง ตัว solid ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองนะครับผม อันนี้มันฝึกได้น้องๆลองฝึกได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ลองดูเนาะ ลองดูว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมอ่ะทีนี้มาดู step ที่สองผมจะลองสร้างโดมขึ้นมานะครับ แล้วก็เจาะ freehand แล้วก็ใช้เป็น tube เนี่ยใช้เป็นใช้เป็นวงกลมเนี่ยนะฮะเจาะดูนะครับ หลักการการสร้างโดมนะสร้างเป็นลักษณะทรงโดมเนี่ยนะฮะก่อนอื่นเราต้องคำนึงถึงเราต้องจินตนาการให้เห็นก่อนสำหรับมือใหม่นะฮะอันนี้ผมสำหรับน้องๆมีเทคนิคที่จะแนะนำส่วนใครที่ใช้งานได้อยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เพื่อนๆน้องๆจะใช้งานกันเองแล้วกันนะครับผมไปที่ขนาดหนึ่งนี่ฮะผมจะได้รูปแบบรูปทรงประมาณนี้ก่อน ไปที่คำสั่ง line แต่จุดมันจะมีจุด middle point นะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจุดพวกนี้นะครับ มันจะเราจะหาจุดที่มันจะขึ้นเป็น middle point แล้วลากมองมาที่จุดนี้ อันนี้คือ center นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือ center นะครับ คลิกแล้วตั้งขึ้นผมไปที่หนึ่งเหมือนกัน อันนี้คือรัศมี นี่นะฮะ จะได้ทิศทางตัวนี้ จากนั้นผมจะลองสร้างส่วนโค้งนะ สร้างส่วนโค้ง ผมเลือกใช้การสร้างส่วนโค้งแบบนี้นะฮะ ผมใช้เป็นตัวสอง point นะ ลองดูสอง point อ้าว เดี๋ยวนะครับ โทษทีสอง point ทิศทางกำหนดทิศทางใหม่ มาที่ตัวนี้ ลากมาที่ตัวนี้ สร้างโดมมาที่ตัวนี้ นี่นะแตะตรงนี้ นี่นะครับ จะได้ทิศทางตรงนี้ขึ้นมา นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ลูกศรนะครับ ลูกศรก็คือกดให้มันเป็นทิศทางของเส้นสีเขียวใช่ไหมฮะ แตะที่จุดนี้ คลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งครั้งก่อน คลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนขึ้นมาออกจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ผมกลัวน้องๆงง เดี๋ยวผมทำซ้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบ ไปที่ตัวนี้นะครับ เลือก arc นะครับ กดลูกศรทางด้านซ้ายมือ มันจะกลายเป็นเส้นสีเขียว คลิกจุดที่หนึ่ง คลิกจุดที่สอง คลิกจุดที่สาม จะได้ทรงนี้ออกมา นี่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อนะครับ ผมจะทำให้มันมีความหนา ผมเลือกใช้ offset คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์เข้ามาแบบนี้ ป้อนค่าจุดหนึ่ง enter ไป อันนี้คือความหนา สร้างให้เป็น solid สร้างให้เป็นพื้นผิว ก็ติ๊กที่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้ จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการลบทิ้งครับ ผมลบตัวนี้ทิ้งไป ตัวนี้ผมไม่เอานะฮะ ผมลบทิ้งไป คือในกรณีที่ไม่เอาเนี่ยเราลบทิ้งไป เนื่องจากว่าเราต้องการจะสร้างชิ้นงานตัวนี้ให้เป็น solid นะฮะ เป็น solid มันสร้างตอนไหนแล้วให้เป็น solid ก็ได้ แต่ถ้าจะสร้างให้จากตัวนี้เป็น solid ก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะใช้ชิ้นงานตัวนี้ให้เป็น solid เลย ผมดับเบิลคลิกไปที่ตัวเขานะครับ โปรแกรมจะเลือกนี้แล้วผมคลิกขวาไปที่ Make Group มันก็จะถูกเริ่มสร้างจากตรงนี้ แต่ขั้นตอนการสร้างเส้น edge สร้างเส้นขอบเนี่ยจะยากนิดนึง เราต้องเอาเส้นขอบมาทำงานร่วมกับ follow me เหมือนในบทที่ผ่านมานะอ่ะลองดูตัวนี้นะครับ ผมคลิกไปที่ follow me เลยจากตรงนี้ แตะที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เลื่อนเมาส์มาแตะที่ขอบ หมุนนิดนึงนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะกลายเป็นชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมา แต่ทั้งหมดยังไม่ใช่ solid ใช่ไหมครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะฮะ นี่ฮะ แต่ถ้าเราคลิกทั้งหมด สามครั้ง มันเหมือนกับเลือกทั้งหมด เห็นไหมฮะ ครั้งที่แล้วเราถ้าผิวธรรมดาเราคลิกสองครั้งนะครับ ลองคลิกสามครั้ง นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าสามารถคุมได้ คุมแบบนี้ปุ๊บ ก็เหมือนกันนะฮะ คุมแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวาไปที่ Make Group กลายเป็น Solid ครับ ชิ้นงานนี้กลายเป็น Solid อ่ะ ทีนี้มาดูกัน พอสร้างตัวนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ อันนี้เราได้โดมแล้ว น้องๆจะได้ลองฝึกลองสร้างแบบฝึกหัด ผมไปที่ Freehand สร้าง Freehand เลยครับ จากเทคนิคของตัวนี้นะฮะ สร้าง Freehand เลย นี่นะฮะ ก็จะกลายเป็นชิ้นงานตัวนี้ ตัวไหนไม่ใช่ก็ลบออกไป ไม่ไม่ชอบก็ happy ก็ลบออกไป จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ ไปที่ selection double click ที่ตัวเขา นี่ฮะ คลิกขวา make group เลย สร้างให้เป็น solid เหมือนกัน คลิกขวา edit group ดึงให้มีความหนาออกมา นี่นะครับ จากนั้นจับเขายัดกลับคืนไป คลิกขวาโค้ดออกไปนะครับ ทิศทาง นี่นะครับ ฟืบ อ่ะ เดี๋ยวดูนิดนึง นี่นะครับ วางไว้ประมาณนี้ ลองดูว่ามันทะลุเข้าไปไหม เห็นไหมฮะ มันจะมีการทะลุเข้ามานะครับ ประมาณนี้ คือทำไงก็ได้ให้มันทะลุเข้าไปเฉยๆ ทีนี้มาดูกันกับอีกตัวหนึ่งที่สร้างเป็นวงกลม ตรงมุมนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ select คลิกขวา make group คลิกขวา edit group สร้างให้มีความหนาแฟบขึ้นมา จากนั้นก็จับเขาดันเข้าไป นี่นะฮะ สักประมาณนี้ โอเค นี่นะฮะ อาจจะ ผมจะให้ชิ้นงานตัวนี้ลงมาอีกสักนิดนึง นี่นะครับ อ่ะ เห็นแล้วนะฮะ ชิ้นงานมีแบบนี้ ไปที่คำสั่งสไลด์นะครับ ผมคลิกที่สไลด์ก่อน คลิกที่ตัวงานชิ้นที่หนึ่ง เห็นไหมฮะ ในกรณี freehand มันไม่สามารถจะรับคำสั่งตัวนี้ได้ แต่ถ้ามาที่ชิ้นนี้ คลิกปุ๊บ คลิกขวา นะครับ จบแล้วฮะ กด Escape ออกไป ไปดูกันนะครับ ผมจะย้ายชิ้นงานตัวนี้ออกมา ตัวนี้ไม่มีผลนะ อันนี้คือไม่มีผลนะฮะ ไม่สามารถทำได้นะฮะ freehand ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ แยกมา มันจะตัดไปตามรอยความหนาของโดมนะ จากนั้นก็จะมีอีกตัวนึงนะ นี่นะฮะ นี่ นี่นะครับ เป็น สาม ส่วนแบบนี้ น้องๆก็ลองไปฝึกดูนะครับ ไปฝึกปรับดูว่า จะเอาไปสร้างอะไร อย่างที่บอกนะ แบบฝึกหัดนี้พยายามที่จะให้ให้มีจินตนาการในการสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมาลองทำดูเองสำหรับใครที่ตั้งเป้าจะใช้งานในส่วนของ SketchUp ในโหมดของของ สามดี อยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะ อันนี้คือการใช้งานคำสั่ง trim กับคำสั่ง split นะฮะ slice นั่นแหละ มาดูการใส่ลวดลายในโหมด สามดี นะครับ การใส่ลวดลายในโหมด สามดี ก็จะเห็นทิศทาง อ่ะ ผมเอาให้เห็นก่อนนะ ทิศทางชิ้นงานง่ายๆ นี่ครับ ส่วนใหญ่ อันนี้คือแท่ง สามดี แท่ง สาม ตัวนี้เป็นโมเดลนะฮะ เป็นโมเดลแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาชิ้นงานมาใส่ นะครับ ดูนะฮะ ตอนนี้ชิ้นงานในนี้ถูกใส่เข้าไปโดยคลิกขวาไปที่ edit group ชิ้นงานใส่เข้าไปแบบนี้ นะ ชิ้นงานใส่เข้าไปที่แบบนี้ ก็จะได้แค่ด้านเดียว ถูกต้องไหมฮะ ด้านเดียวใช่ไหมฮะ ถ้าคลิกขวามันจะมีคำสั่ง texture ขึ้นมา นี่อันนี้แหละสามารถแก้ไขตัวงานได้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วิธีการสมมุติว่าเราใส่ นะฮะ สีอะไรก็ช่างเข้าไป นะครับ เป็นแบบนี้ จากนั้นผมเลือกชิ้นงานที่มีลวดลายใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ แล้วคลิกขวามาที่ texture ไปที่ position มันจะมี สาม จุดตัวนี้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเขาจะให้เห็นภาพรวมก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยน เราต้องการจะเปลี่ยนนะ ทิศทางให้คลิกที่ปุ่มนี้ คลิกค้างนะครับ ลองดูระนาบที่เป็น ไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าเลื่อนเมาส์ออกก็จะขยายทิศทางถูกหมุนในทิศทาง อื่นๆแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วาง นะครับ คลิกขวา ดอน เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นการกำหนดทิศทางใหม่ของของตัวระนาบตัวนี้ นะฮะ ประมาณนี้ แต่ถ้าไปที่ตัวนี้แล้วคลิกไปที่ตัวนี้ render ไปหมดเลยนะฮะ อันนี้จะสังเกตเห็นว่า ผิวที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันกินไปทั้งทุกทิศทางเลย คลิกขวา มันจะไม่มี มันจะไม่มีอ่าอ่า texture ขึ้นมา ต่อให้เราคลิกขวาไปที่ edit group นะ คลิกขวามาอีกทีนึง เห็นไหมฮะ คราวนี้ texture ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา texture ตัวนี้ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันมีตัว สองดี ภาพแรกอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมให้ดูใหม่ นะครับ ผมให้ดูใหม่นะฮะ คือมันจะมีคำถามน้องหลายคนจะมีคำถามกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ผมใส่ตรงนี้เข้าไป นะครับ ผมคลิกขวา ผม edit group เข้าไป สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นงานใหม่ดีกว่า ให้ดูชิ้นงานใหม่ ชิ้นงานใหม่ ชิ้นงานที่สร้างขึ้นมา ก็คือชิ้นนี้ นี่ดูนะฮะ ชิ้นนี้นะฮะ ไปที่ตัวนี้เหมือนกันนี่นะฮะ แล้วคลิกใส่เข้าไปเลย เห็น เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นชิ้นงานแบบนี้นะ คลิกขวา ไม่มี texture นะฮะ ตอนนี้ไม่มี texture นะครับ ไปที่ edit นะครับ edit group คลิกขวา มี texture ไหมฮะ ไล่ดูนะ ไม่มี สรุปก็คือมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราใส่เข้าไปที่ผิวเดียวก่อน แยกใส่ที่ผิวเดียวนะอ่ะ Control Z นะฮะ ตอนแรกแบบนี้นะฮะ ผมคลิกไปที่ตัวนี้ คลิกขวานะครับ Edit Group ใส่เข้าไปที่ผิวเดียวตัวนี้ แล้วคลิกขวาจะมี texture ขึ้นมา เนี่ยครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการตัวเดิมใช่ไหมนี่นะฮะ อ่า น้องๆก็ลองฝึกดูนี่นะครับ คลิกขวา Done นะครับ อืม นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยต้องทำความเข้าใจกัน คือ คือมันมีคำถามแน่แหละว่า เอ๊ะทำไมมัน มันไม่ขึ้นเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย ใครที่สั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนไปเนี่ย นะครับ มันไม่ได้มี TeamViewer นะครับ ถ้ามี TeamViewer เนี่ย มันก็จะลิงก์หากันได้นะครับ แต่โดยปกติเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะไปตอบได้ว่า เฮ้ยทำไมผมคลิกตรงนี้แล้วมันไม่มีเหมือนกัน ผมพยายามจะให้ดูปัญหาด้วยนะครับว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ แล้วเจอปัญหานี้ก็เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นเพราะอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของ สาม ดี ที่เป็นตัวนี้บ้าง สาม ดี ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ นะครับ สาม ดี ที่เป็นชิ้นงานในลักษณะไหนสมมติว่าผมใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ แบบนี้นะฮะ คลิกขวานะครับ มีอะไรขึ้นมาไหมฮะ ไม่มีนะ คลิกขวา ตัวนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าด้านบนจะมี texture ขึ้นมา อ่า นะครับ เหมือนกัน ถ้าในกรณีของ texture ด้านบนไปที่ position โปรแกรมเขาจะให้เราหมุนทิศทางทิศทางที่ด้านนี้ได้ นี่นะครับ หาว่าเราจะหมุนไปในทิศทางไหน อ่ะ สมมติว่าผมจะจะโชว์แบบนี้ คลิกขวา done นี่นะครับ ก็จะได้ผิวตรงนี้ขึ้นมา แต่สังเกตดูตัวที่มันเป็นผิววงกลมครับผม เนี่ยฮะ มันไม่ได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่ามันสามารถปรับได้ปรับแต่งได้ แต่ก็ต้องดูว่าผิวของเขาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมผมลากยาวเลยนะในส่วนของบทนี้นะครับ ลากยาวเลยนะ ถัดมาการย่อขยายก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมนะ ถ้าใส่เข้าไปที่ชิ้นงานนะครับ ที่เป็นตัวอันนี้แหละเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้คลิกขวานะครับ ไปที่ texture ตัวเดิมที่ใช้ก็คือตัวหมุนนี่แหละนี่ครับ แต่ถ้าเราเลื่อนเขาออกนะฮะเลื่อนเขาออกสังเกตดูนะฮะเลื่อนเขาออกมันจะเป็นการขยาย เราอยากจะเอาตัวหนังสือตัวไหนมาใส่ไว้ก็ได้นะครับ เราต้องขยายตัวนั้นขึ้นมานะครับ ขยายขึ้นมา ตอนแรกที่เราใช้เป็นการหมุนใช่ไหมหมุนทิศทางใช่ไหมครับ นี่นะฮะ แต่อันนี้เราเลื่อนเมาส์ขยายมาแบบนี้ ขยับเมาส์ออกนี่ฮะ เห็นไหมนะครับ มันก็จะเป็นการดึงเอาภาพตัวนั้นเข้ามา นี่นะครับ จากนั้นคลิกขวา done ไป คือขยายปรับหมุนปรับเอียงได้อะไรประมาณนี้นะฮะ จากตัวตัวอย่างตัวนี้ ถัดมานะครับ อันนี้ในเรื่องของการปรับทิศทางลวดลายนะครับ ผมให้ดูไปแล้วเนาะนะครับในหัวข้อที่ สี่จุดสี่ ไป อันนี้ปรับทิศทางใส่ลวดลายใน สาม ดี ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ก็คือเลือกเอาว่าจะใส่ในลักษณะไหน ถ้าใส่เพื่อจะทำการปรับแต่งก็คลิกขวานะครับ เราไปที่ edit ซะ แต่ถ้าไม่ต้องการจะอะไรต่างก็ อ่า bucket แล้วก็เทสีใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูการนำภาพเข้ามา การนำภาพเข้ามามันจะมีผลนะครับ เดี๋ยวในบทถัดๆไปก็อาจจะให้ดูว่าการนำภาพเข้ามาแล้วหมุนภาพให้มันให้มันไปกับแนวสายตาเราจะทำอย่างไร อันนี้เป็นผมให้ดูชิ้นงานชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ สร้างลองสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง นี่นะฮะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับผม โอเคนะ จากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ import import เสร็จปุ๊บเราเลือกเลยครับ เราเลือก JPEG ก็ได้ JPEG กันแหละนะฮะนี่ฮะเราเลือก JPEG อ่าไม่ใช่ มันก็จะเห็นเฉพาะ JPEG นั่นแหละ แล้วก็ไปที่แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดอยู่ไหน นะครับ แคด สองพันยี่สิบ อ่า SketchUp สี่ใช่ แคดได้ไงล่ะ บทที่สี่นะครับ แบบฝึกหัดบทที่สี่นี่นะฮะภาพผมเอาภาพนี้เข้ามาปัง จุดแรกก็คือต้องแท็กแตะตรงนี้ก่อน ไม่ว่าภาพจะขยายใหญ่ไม่ขยายใหญ่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ที่เราต้องสร้างสี่เหลี่ยมเพื่อคือเราอยากจะหาจุดแท็กให้กับเขา จากนั้นน้องๆเพื่อนๆก็ขยายขึ้นมา นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้ภาพออกมาแบบนี้นี่นะฮะ เห็นไหม อืมนะครับผมเรียบร้อยนะ อันนี้คือการนำเอาภาพเข้ามาใส่ได้ทั้ง สอง ดี สาม ดี ถ้าเป็นในโหมดของถ้าเป็นในโหมดนี้ล่ะโหมด สาม ดี ล่ะลองดูนะในโหมด สาม ดี นะครับ ผมไปที่ insert เข้ามา import นะนะฮะ เข้ามา คลิกที่ตัวนี้ก่อน ปึ๊บนะครับแล้วก็ import เข้ามา ตัวนี้ที่เราตั้งฮะสังเกตดูนะฮะทิศทางที่เราตั้งคือจุดทีนี้พอมีระนาบ โปรแกรมจะไปแตะที่ระนาบ นะฮะลองดูนะฮะนี่ฮะระนาบนี่ฮะ ทิศทางอยู่ตรงทิศทางไหนนะฮะนี่ฮะประมาณนี้ นะครับตอนแรกมันเอียงอย่างนี้ใช่ไหมเมาส์มันเมาส์มันก็เมาส์มันก็จะวางตามระนาบที่มันเจอหรือผิวที่มันเจอก่อนแต่ถ้ามันมีการตั้งตรงขึ้นมาอันนี้น้องๆก็วางใส่ตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะครับจากนั้นก็ปรับนิดนึงก็หมุนไป นะครับผมประมาณนี้ทีนี้พอวางใส่เข้าไปปุ๊บมันหายมันหายเกิดจากอะไรมันทับซ้อนครับแค่นั้นเองมันทับซ้อนลองแตะที่จุดนี้ นะครับ ขยับนิดนึงนะครับ ลองกดนะครับ อ่านี่นะฮะให้มันมีระยะห่างกันนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ก็จะโชว์เป็นภาพตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่คนอาจจะติดปัญหานะใช้งานแรกๆเฮ้ยวางแล้วมันแน่นอนฮะวางแล้วมันจะกลืนเข้าไปเราต้องให้มันมีแกลบนิดนึง นะครับให้มันมีแกลบนิดนึง นะครับอาจจะมีเท่าไหร่ก็ได้แหละนะครับผมนิดเดียวจุดศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ นะครับอันนี้น้องๆก็ลองลองปรับเล่นดูนะครับ บทที่สี่ไม่เยอะนะฮะบทที่สี่ไม่เยอะแต่อยากจะฝึกให้น้องๆลองสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับแล้วก็ลองเจอกับ เอ่อคือถ้ามันมีปัญหามันก็ต้องเอามาเอามาพูดคุยกันนะฮะประมาณนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเจอกันในส่วนของตอนถัดไปนะครับ ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่รับชมทางช่องทางอของ Facebook นะฮะหรือว่าในกลุ่มอื่นๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะส่วนใครที่ติดปัญหาอะไรก็ ถามใต้ เพจก็ได้นะครับ หรือในกลุ่ม กลุ่มเราก็จะมีเป็นกลุ่มของเรียน AutoCAD ออนไลน์เรียนกลุ่มห้องเรียนออนไลน์เขียนแบบออนไลน์นะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ